เหตุเเรื่องจิตหลายครั้งหลายหนแหละบางคนเนียไม่รู้จิตของตนจิตคืออะไรไม่รู้เรื่องของจิตใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วเ,เกิดมาด้วยกันจิตนั่นแหละมาเกิดทีแรกจคิดปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสนธิที่แรกก็จิตนั่นแหละมาเกิดเรายังค่อยใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมาจนป่านนี้ก็อยู่กับจิตแต่ไม่รู้เรื่องของจิตมันยากเหมือนกันที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต อาการมันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลงเห็นแต่เงามันตัวจริงอไม่เห็นเลยซียงว่าเป็นการยากลำบากที่งจะเอามาจับออกเอาตัวมาตั้งให้ปลากฏคือต่อหนามันก็ยากเพราะไม่มีตัว จะจับให้ดูมันก็ตัวแมลงต่างมันไม่ได้สิล่ทะทำอยังนงเราได้แต่พูดให้กันฟังก็เหมือนกับคำพูดนั่นแหละคำว่าจิตบวาใจคำว่าจิตว่าใจนั้นก็คคำพูดแต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็ไม่สาวคำว่าจิตว่าใจนั้นไม่สาวไปอยู่ไหนเป็นแต่ลมพ่นออกมาให้ปรากฏเสียง <c oughs> อธิบายให้ฟังว่าถ้าหากอยากจะรู้ใจให้กั้นลมหายใจยังวะก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจพอกั้นลมเทอานั้นอะไม่มีอะไรเลยคำว่ามันไม่มีนั่นนี่ปรากฏมีตัวอยู่มันยังมีอยู่นะคำว่าไม่มีมันยังปรากฏว่ามีอยู่นะ พูดว่ามีนะั่นแหะผู้เทีันปากฏดรู้สึกว่ามียอนะนแะอันนั้นคืะตัวใจนั่นไม่คิดไม่เนึกไม่รู้สึกอะไรเลยมันอยู่เฉยของมันอันนั้นเป็นตัวใจตัวจิตคือผู้คิดผู้นึกเัาออกไปจากนั้นละออกจากคุณนั้นละมันคิดมันเนิกมันปรงุงมันแต่ง มันจดจำนั่นนี่อะไรต่างสารพัดทุกอย่างกันถ้าไม่ไม่มีใจมันก็ไม่มีอาการมากมายเราคนเราที่มาก,กาไปกับเพราะมันมีใจนั่นแหละจึงหลงตัวลืมตัวเสียท่านถ้าหากมันมีจิตนั่นแหละจึงลืมตัวหลงตัวเสียทาถ้ามีใจอันเดียวแล้วไม่ลืมตัวเลยอยู่นิ่งคนเดียว ไม่มีอะไรมากมายที่ท่านแสดงทั้งเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานท่านอธิบายในธรรมอธิอธรรมมีสี่อย่างจิตเจตสิกรูปนิพพานแต่ท่านไม่พูดทั้งเรื่องใจคือว่า อิอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านกับพูดหรอกในที่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจท่านพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกถึงเรื่องลูกทั้งนี้เรื่องนิพพานถ้ามันมีลูกมันก็ไม่ทราบจะทําอะไรนิพพานก็ทําไม่ได้ถ้ามมนมีลูกทั้งมีจิตอันเจตสิกเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนจิต อย่างมาแล้วโกรธอย่างเงี้ยถ้ามันมีความโกรธมันมีได้จิตได้เฉยมันโกรธมันไม่ดุนไม่แรงมันสนับสนุนความโกรธน่หละอนะันนี้เจตสิกความโกรธความเครียดแค้นอะไรต่างๆจนกระทั่งพญบาดอาฆาตนั่นนัละเป็นเกตสิกบุญกุศลในต่างมันเกิดขึ้นกับพระ เจตสิกสนับสน,นุนถ้าหาไม่มีเครื่องสนับสน,นุนมันก็ไหมไม่แรงก็พมาเปรียบเมืนก็ท่านในสมัยใหม่ก็พูดว่าพลังของใจน,น่เนเองแนวพลังของใจคือเจตสิก <c oughs> เจตสิกนี่ยวุ่นวี่วุ่นวายศรลปดทุกอย่างปรุงแต่งนัเน,นี่อะไร ที่นึ่งปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างก็จลืมตัวเลยไม,ไม่ไม่หยุดไม่ยัง้งไม่เข้าถึงใจสักทีเห็นได้ถ้าทหากอยากจะรู้ถึงเรื่องใจทําอย่างอาตมาพูดอนะันนั้นขั้นลงมใจเหมือนกันทุกคนนะนะั่นแหละมีมั้งตัวใจแท้ก็มีเหมือนกัน,กนรั้นลมท่าน,นนะ่ะหมดเลยหยุดหนึ่งมัทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นเราไม่ใจใจในที่นี้จิตหรือใจในที่นี้นั่นอธิบายทั้งเรื่องทั้งเรื่องใจซึ่งของเป็นกลางกลางท่านว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันนั้นแต่ท่านพูดเป็นสองอย่าง มันต้องแปลกกันอยู่ลักษณะอาการแปลกต่างกันอยู่แปลกด้วยเหตุนี้แหละหน่วยการทดสอบทดลองรู้ว่ามันเป็นยังไงใจแท้กลั้นลมาใจเท่านั้นเงียบหายเลยต่รู้สึกอยู่ของที่ของกลางของที่เป็นกลางกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอ็นเอียงทางโน้นทางนี้นไม่ดีไม่ชัว่วไม่หยาบไม่ละเอียด อันนั้นเนี่กว่าใจใจคือตัวกลางชี้เข้ามาทําอกทำกลางอกนี่แหละที่ว่าว่าใจคนอยู่ไหนอ่ะชี้เมาทํากลางอกตรงกลางนั่นแหละใจแ,แท้ที่จริงหาได้อยู่นั้นไหมอยู่ทั่วแหมดที่ปลายมือปลายเท้าที่ปลายผมกมก็มีใจนั่นแหละไปอยู่เจ็บปวดโน่นนี่อะไรต่างๆสรพัดทุกอย่าง มันไปหาเก็บตรงนั้นน่ะที่ตรงนั้นน่ะที่ปลายเทา้าปลายมือคุณที่ศรีรษะมันก็ไปเก็บตรงนั้นแหละมันวิ่งไปตามมันนั่นแ่ะแน่ที่ต้นไม้เราเอาใจไปไปใส่ต้นไม้หน่อยมันก็ยังอยู่ในใจพราะพลังมังข่าขเขาหัดยังก็เท่าต้นไม้สั่นสะเทือนคุณตัว อันใจของเราก็อยู่แต่เราไม่หัดอย่าง้งเรกเราหัดดูเฉยๆนี่แหละดูให้มันเห็นใจของจริงของตัวใจเดิมไม่ใช่เฉยๆนี่แหละน,นั่นเรียกว่าใจส่วนจิตนั่งคิดนึกสัตวัทุกอย่างไม่มีขอบเขตอันนั้นจิตจิตแปลว่าผู้คิดผู้นึกในทางธรรมะเรีว่ามาโนภพ,พังขมาธรรมา ทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมโนเศษถามะโนโมายาใจเป็นของประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจมนัสาเจประสันเนนะภาสติวะครุติวาแม้จะพูดจะจาสารพัดทุกอย่างก็ต้องใจนั้นเป็นคดถึงก่อนแล้วยังเคยพูดตรงจาได้ท่านพูดเหมือนกันเรื่องใจ พูดเรื่องจิตก็มีจิตต่างกับพัสร่งอาคารทุกเกณฑ์เกเรเซฮิจิตเป็นของของใสสะอาดอยู่ตลอดเวลาอาการทุกากาเกเรต่างหากดอกนั่นที่มันเศร้าหมองจิตที่ของของเราเศร้าหมองนัอาคอารทุกาการเกเรคือเกเรจอดมานั่นเอง จิตนัต่นแหละไปนึกไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่งตจิตนัต่นแหละไปชวนเอากิลเลสมาอันนั้นท่านยังเรียกว่าจิตถ้าหากว่าจิตต่งพัสสังะถ้าหากจิตนี่ไม่พองใสอยู่ตลอดเวลาเราทําความสะอาดไม่ได้เราจิตทุกคนทําความสะอาดไม่ได้ทั้งนั้น ของไม่สะอาดจะไปทํำยังไงมันมันมันสะอาดมันก็ไม่สะอาดได้ธรรมชาติมันของทุกปกแล้วไม่สะอาดได้เลยอย่างที่เป็นแร่เหล็กก็ดีหรือเป็นแร่ทองคำแร่แร่ทองก็ดีที่มันตกอยู่นในดินนะั้นมันไม่ทันสะอาดจะทำให้งไงก็ไม่สะอาดเพราเมื่อมันหลอมมาหลอหลอถ้ามันเป็นก้อนป็นกลุ่มแล้วยังค่อย สะอาดเฮ็ดเนินกินดาที่ตกอยู่ในยืดเป็นเป็นดินมันใสสะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันเ่หมองก็เพียงว่าอาคารทุการกิเลสเราขัดอันนั้นออกไปแล้วจะด้านในนั้นออกไปแล้วของอาคารทุการกิเลสมันออกไปหมดแล้วมันก็ใสเจ๋วตามเดิมของใสอะไรอย่างกันกิเลสเร้าหมองในจิตนั่นก็คือว่ามันมาอาคารทุการกิเลสเองว่าเท้าหมอง ก็เป็นของฟ่องใสท่านยังทำให้สะอาดได้ที่เราหัดมีหัดทำกิเลสให้มันหมดนั่นแหละทำกิเลสให้มหมดมันสิน้นเรื่องเราทำเพื่อขัดเกลาเทชรนั่นแหละเพื่อมันใสสะอาดคืนตามสภาพเดิมยีงว่า <c oughs> ให้พากันเข้าใจทั้งเรื่องใจเรื่องจิตเจ่ะ ทำความเพียพรภาวนามาชัดเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจงไม่รู้จักเรื่องจิดเรื่องใจงก็ไม่สาบไปชำระตรงไหนของสะอาดไม่รู้จักอะไรเป็นของใสสะอาดคือคือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดเหมือนกับเพชรนั่นเองถ้ามาขัดเพชรน่ะน,นะถ้ามันใสสะอาดมันมิกินอะไนมันใสสะอาดมันก็พองใสขึ้นมาแล้วสิเรารู้จักเพชร ถ้าเราอยากได้จะไปเอาไหนมาทําความใจสะอาดขัน huh ทุกากิเลสมันมีหลายอย่างเรื่องความโลภความโกรธความหลงส่วนคิดส่วนที่มันหนาแน่นคือมันห้มห่อเลยปกปิดมิดว่าที่จริงมันโกรธววามโกรธนะน่ะหนาแน่นทึบอยู่ในตัวเลยจนกระทั่งมาเห็นตัว มันก็คืองไม่รู้สึกตัวแล้วยำยาบเนี้ยก็ไม่รู้สึกตัวในสาวเราโกรธนี่แต่หน้าบึง้งหน้าเบี้ยวเห็นอาการภายนอกหน้ายักหนามานเห็นอาการภายนอกเท่าน,นั้นเห็นทั้งภายนอกอยำยาใจนด้มันไม่ทราบว่าอยู่ไหนกันขุนมัวคุดในคิดขุนมัวเต้าหมองมน,นั้นตลอดเวลา ต่อเมื่อแล้หายจากโกรธแล้วค่อยใสสะอาดจ,จะมารู้ตัวแล้วครับคนไม่รู้ตัวมันก็ย,ยากเหมือนกันจะสายไปยทำยังไงคนเราถ้าหากไม่รู้ตัวสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องไ,ไม่เข้าใจตอนเธอสอนเธอ,อได้ก็สอนมาเอไม่เข้าใจครับ โบราณท่านว่าหนามันหนาินเลสหนาไม่ใช่หนาเลยกิเลสมันหนา <c oughs> ถ้าหากผองใสสะอาดแล้วพูดนิดหน่อยก็เข้าใจพรรู้เรื่องได้คือมันคอยมันคอยรับอยู่พอกสะอาดมันคอยรับธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสมอพอพอูดนิดหน,น,น่อยก็เลย รับได้ทันท no ้าหามันหนืดหนาทึบอยู่งั้นแทนที่จะเข้าใจรลอกลับโกวธยิ่งกว่าเก่ามีคนใดคนหนึ่งมาพูดตักเตือนก็ว่ายิ่งกว่าเก่าเขาทำดีก็หาว่าเขาทำยอเยอยเขาทำเชื่อยิ่งซ้ำร้ายเขาไปกว่าเก่าเลยไม่มีดีสักอย่างเห็นนั้นยังว่าทุกคนะที่เรามาปฏิบัติสุดขัดนี้ ก็ต้องการชำระว่าใจของตนขอให้เข้าใจเรื่องใจเรื่องจิตเท่านี้ก็พอไม่ต้องเข้าใจมากมายแล้วแล้วก็อยู่นั่นแหละให้เห็นจิตเห็นใจของตนนะั่นจิตเป็นไงใจเป็นไงรู้เรื่องของจิตของใจเนะท่านั้นะอยู่เฉพาะเท่านั้นความรู้อันนั้นเน่ยเรียกว่าวิชาอันรู้ใจของตนนะเป็นวิชาเกิดขึ้นมาแล้ว เป็นปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วจะไปหาไหนอีกปัญญาวิชาจะไปหาไหนอันนี้นั่นแล้วไม่รู้ตัวอันรู้ตัวรู้ตนนั้นแม้มันแสนวิเศษแล้วนะจะไปหาไหนอีก้ารู้ตัวรูต้ตนมันก็กลับตัวกลับต,ตไน,น,นได้นั่นเองเข้าหมู่เข้าทั้งคมได้นั่นเอง รู้ตัวแล้วก็ไปหน้าเดียวใครจะว่างไงก็ไปหน้าเดียวไม่ยอมแข่งนะนานนะครับก็ยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ไม่ได้คบค้าท่าคามคบใครก็ไม่ได้ยิ่งเอาใหญ่แลครานนี้คบหมู่เพื่อนไม่ได้ถ้ายิ่งโกรธใหญ่แลวน้อยใจใหญ่อะไม่เห็นตัวเองไม่เห็นเรื่องของตัวเอง พิจารณาถึงเรื่องตัวเองน๊่มันมีผิดตรงไหนไม่ถูกตรงไหนเรื่องตงัวอะ้รก็แก้ไขจน,นหมดเรื่องคนเรากับที่อยู่กับหมู่กับเพื่อนไม่ได้เพราะเหตุนี้เองจะมาเคยไปเที่ยวป่าอยู่กับพวกป่าพวกมูเซอ์งั้นเห็นได้งะเห็นได้ชัดคนไหนไม่ถูกเพื่อนนหมู่เขาทิ้งหมด อยู่วเดียวยู่ไหมป่าคนเดียวไม่ต้องมีใครบอกหรอกรู้ตัวเลยรู้เลยรู้ไปเห็นเลยรู้เลยทีเดียวหละไอ้นี่มันเข้าเพื่อนไม่ได้เขาันเราก็ยอบนี้ง่ายนี้าหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบเขาป่ะคนของมันมีอะไรหรอกมีผ้าผ่อนสำหรับสุดสองตัวแล้วก็ ป้ายอยเลยเปิดหนีเลยการค่า,ามันขคืนปายน,นี่ก็หน,นีปน้หนีไม่ไม่ไปไกลก็ไปนอนดอูนั่นแหละนอกบ้านนั่นแหละนอนไหนมันก็นอนหรอกมันคนป่าคนบุษยอมันท่าบอกท่านท่ามันไม่หนีอันนั้นมันเห็นได้ง่ายถ้าหากค้นเราได้อย่างนั้นจะดีมากเพียงแต่เป็นการทรมานตัวเป็นคนการทรมานอยู่ในตัว นี่นะขอให้พิจารณาตัวเองถึกทุกคนน่ะใครๆก็ถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลานั่นเหี่ยค่อยดีขึ้นมาฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการฝึกหัดดัดกายวาจาใจก็หัดของพวนี้แหละต้องเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี่แหละเอาละตอนนั้นเนะี่ะ ให,ให้ให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อนใจมันมีอาการแตกต่างอะไรให้มันรู้เรื่องของใจจิตมันไออาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอะไรให้รู้เรื่องของมันจิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน,น้า ธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวลาเวลาทั้งแรงทงั้งฝนและมันแตกออกเป็นปีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็น,นลรกมันเป็นในคลื่นเป็น,นลรกแล้วมันก็อบุมกนมันก่อขึ้นมาเป็นก้อนเป็นงอนขึ้นมาแล้วก็แตกพุ้ไป เป็นคลื่นกับน้ำอะไเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำนะไเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมะไเป็นก้อนแล้วก็แตกไปสลายไปตามอันน่ะแต่เขาเรียกว่าก้อนวันคลื่นว่าเกิดว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำมันนีะแต่น้ำมันน่ะเขาเขา้งเรียกเรียกต่างๆกันไปอีกใจก็คือน้ำ อาการที่เป็นคลื่นเป็นฟองลอยเลยหรือว่าเป็นนรกอ,อะไรต่างๆคือจิตนั่นมันมันอันเดียวกันอะไร่หนเรียกสองอย่างเห็นนั้นจริงว่ามันมีอาการแตกต่างกันท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกลรอัาน,นี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจแค่ก่อน อยากใร้รนะู้จิตใเห็นตัวใจเลยก่อนของที่มันเฉยๆเลยก่อนนั่นแหละตัวใจให้มันเป็นคลื่นเป็นน,นั้รกเป็นฟองเป็นก้อนอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดมาจากเห็นง่ายอะค่ะนี่พูดง่ายนะค่ะนี้คือเมื่อเราเห็นอาการของจิตไปต่างๆแล้ว นราปล่อยวางเรื่องนั้นไม่ปล่อยมันก็ปล่อยอย่างเราไม่วางมันก็วางอย่างเรมันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสัตวัมันเป็นสัตวัตทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับไม่เป็นน้าไปตางเดิแเราก็จะไม่ไปยึดหรอกเราก็ไม่ไปส่งคือจิตไม่ส่งตามมันเข้าหาตัวใจตามเดิมหรือหากว่ามันไม่เข้าหาแล้วก็ต้อง น้องเขามาหาตัวใจให้อยู่นิ่งเฉยอยู่ซะก่อนนี่แหละความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้ามมนมีการสงบมันมีการอยู่นิ่งทำความเปลี่ยนภาวนาไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันชำนี่ชำนานให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดีได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งนณะหนึ่งก็เดียวความสุขน้อยเป็นคู่เป็นขณะการทำอย่างนีง้นบ่อยๆคขานียหัดได้แล้วตอนนี้เรียวกว่าหัดจิตได้จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ไม่มีเรื่องอะไรกระทบ จิตมันจะยุ่งมันจะไปวุ่นวาย,วายแล้วเข้ามาหาใจนั้นให้มาสกบอยู่กับใจน,นเราทำอย่างนี้ได้ชำนี้ชำนาญแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในมุขณะะอยู่ในที่ไดก็อยู่ได้เรามาหัดตรงนี้แหละหัด เพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเราถ้าในงานก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลาหาความสงบสุขไม่ได้ในชีวิตแต่นี้เลยมีแต่ทุกข์หาสุขไม่ได้เลย ความสุขความสวายอยู่ตรงนั้นแหละทำไมต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานอ่ะถึงนิพพานนั่นะไม่ทราบานิพพานอยู่ตรงไหนเราเอาความสุขแล้วก็แล้วกัวกนหรอกชีวิตมันลําบากเือเกินทุกข์ยากเือเกินเดี๋ยวเกิดมาในโลกอันนี้เราความสุขห็นความสุขเลยเท่านั้นก็อนพอแล้วมรรคผลนิพพานอยู่ไหนกระช่างถือ อ่าทำของทำเลย